ข้ามฟากมา ให้โฟเดน เอ้า ลำได้นะเนี่ย ได้ปั่นนะเนี่ย แล้วมันได้ปั่นนะเนี่ย โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าโฟเดนนะ เป็นร่างที่ไม่ใช่ร่างใหม่อะเป็นร่างเก่าร่างตรุษจีน แต่เรายังไม่ได้รีวิวนะ ก็ปกติตำแหน่งของโฟเดนก็จะเป็น LW นะ แต่รอบนี้มันมาตรงตัว มันมา RW มุมเท้าซ้ายมันก็เลยมียิงมากขึ้นนะ ก็เลยยิงง่ายมากขึ้น ก็ สำหรับผมลองเล่นแล้วสักสองสามตาก็ปั่นโค้งดีฮะ ยิงประตูไกลๆก็ดี ซ้ายคมมากฮะ เดี๋ยวก็จะไปดูในเกมกันแล้วว่าจะเป็นยังไง มาฮะ เราเป็นฝ่ายเยือนนะเขาเป็นฝ่ายเย้า มา หาเล่น วด เอา แรดฟอร์ดได้ ตอกมา แรดฟอร์ดนี่มันพิ้วจริงๆเนี่ยนี่ขนาดร่างเก่า ฟึบ เอาอีซัก เอา ได้ประตูเฉย ชลมุนกัน จริงๆแรดฟอร์ดเอาฟาวจากเมื่อกี้ได้นะ แต่ไอเดวิดมันไปรับบอลก่อน มูดิด เอา โล่งๆเลยครับ โล่งอย่างนี้ก็โดนไป คือมันโล่งมากเลยอะ ปึ๊บหมุนมาหนึ่งที ไม่ให้ใครตามทัน แล้วก็ยิงปั่นโค้งเข้าไป มา เอ้ย ผ่านได้อยู่เนี่ย ความเร็วโฟเดนก็มีนะฮะ ออกก่อน ไม่ได้ เอาอิซักฉกบอลได้อยู่ สับลอก ฟุบ ฟุบ ลอง อย่างให้เดวิด ถ้าสูงกว่านี้น่าจะหม่งได้ บัปเป้ เดี๋ยวระวัง นะ มาอยู่ที่คนคุมกองหลัง กดสับไม่ทัน ฟิมปงฟิมปง เฮ้ยเป้ เฮ้ยเป้ แรดฟอร์ด หมดเวลาเมื่อยไปก่อนนะ ครับความอึดโฟเดนก็มีอยู่ ซับ ไม่ มา มิสูดฮะ โฟเดนมันอยู่ในเลย ทันอยู่ทันอยู่ มีตาประกบเอลเป้ทันอยู่ฮะ นะฟิมปง นะ อิซากมาช่วยเกมรับ เอา ส่งให้ใคร บ้าไปแล้ว อย่างนี้เท้าซ้าย เดวิด ข้ามฟากมา ให้โฟเดน เอ้า ลำได้นะเนี่ย ได้ปั่นนะเนี่ย แล้วมันได้ปั่นนะเนี่ย แล้วก็เข้าไปสวยๆ นี่ฮะ สับหลอกมาโล่งๆอย่างนี้ปั่นไปเลย แมตช์แรกก็จบไปนะ ได้รับชัยชนะมา รอบนี้เราก็จะเป็นฝ่ายยาวนะ โอ้โรนัลโด TOTS สับ เราฟาว โมดิต เอาฉกบอลได้เฉย เดี๋ยวก่อน สับ นั่นไงหลง เลนเช็คไม่ทัน ผมว่าโรนัลโดมันเล่นค่อนข้างยากนะ มานี่ ฟึบ เอาเฮ้ย แรดฟอร์ด สวยฮะ ขวาใช่ปะหรือซ้าย ผมว่าน่าจะขวา ถ้าซ้ายป่านนี้ออกไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ส่งแทงมาสวยๆให้แรดฟอร์ด ใช้ความแข็งของตัวเองเบียดแย่งได้ แล้วก็ยิงเข้าไป เจซินโฮ เฮ้ย มานี่ โค้ด โอ้ เฮ้ย เขามีโค้ดด้วย เห็นว่าออกจากเกมไปแล้วนะ เป็นตัว rare item เลย สับ เอาสวย fake shot อ้าว ได้เตะมุม ขอเปิดสักทีฮะ เมเตา เอาส่งให้ใครวะ ฟิมปง โมดิต ตอก เอาสวยเลยดิ เขาออกปิดมุมได้ทัน แหม่ จริงๆอยากเลี้ยงหลบประตูนะ แต่ความมั่นใจไม่ค่อยมี stamina ของโฟเดนมันก็ลดไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าลดน้อยเลย แดงประมาณ ไม่ดิ ผมเห็นมันไม่ค่อยแดงเลยด้วยซ้ำ ถ้าเราไม่ได้ใช้มันวิ่งอะไรแบบเจาะจง แดงประมาณ80 ส่วน <coughs> นั่นไง กูว่าละ ส่วนเหลืองประมาณ70กว่า เหลือประมาณ70 ผมว่าละ ว่ามันเอาโรนัลโดมาทำไม โดนแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เซฟเดียว เตรียมขึ้นสกอร์ได้เลย เอาประตูขึ้นนำก่อน เอ้ยเอาประตูตีเสมอก่อน ฟึบ โอ้ย fake shot ไม่โดนอีก เอา มา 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 เดวิด อะไรก็ มันแพ้ได้เนี่ยตาเนี่ย สับ มันสับแล้วมันเร็วมากเลยแรดฟอร์ดเนี่ย ใครมันมาบัง ใครมันมาบัง จะมาบังทำไม กูไม่เข้าใจคือมึงจะมาบังทำไม อันนี้ได้ร้อนแรงเลยเนี่ย ร้อนแรงเดอะซีรีส์ ไม่ได้ทำนานแล้วเหมือนกัน ฟาว เอ้า ฮะ ผมฟาว ผมฟาวเหรอ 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 ผมเพิ่งรู้ผมฟาว เอาจังหวะนี้สกิโอมานี่ พีค แม่งจะโยนเข้ากลางอย่างเดียวเลย ใจคอมันทำด้วยอะไรเนี่ยแม่งจะโยนเข้ากลางอย่างเดียวเลย หลุด ใส่สกอร์เตรียมเลยก็ได้ เนี่ยตัวมันบั๊กจริงๆ ตอนนี้โฟเดนก็ไม่ค่อยมีบทบาททีมสักเท่าไหร่นะ เพราะเราไม่ค่อยส่งบอลไปทางโฟเดน สังเกตได้ครับว่าอีซากมันหลอดแดงเร็วมาก ตอนนี้ก็80กว่าๆแล้ว เดี๋ยวดูหลอดโฟเดน เฮ้ย โฟเดนก็แดงแล้ว เอาเฮ้ย ได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย แล้วโดนนาทีบาปไง แล้วคุณโดนผมนาทีบาป แล้วนาทีบาปไง มีนอนไม่หลับกันบ้างอะ เจอแบบนี้ เอาถึงขั้นออกเลยฮะ อ๋อไม่ออกอ๋อออก โดนไปฮะ เดี๋ยวผมใส่ในร้อนแรงด้วยดีกว่าอันเนี้ย โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวเจ้าโฟเดนก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ โดยรวมๆแล้วใช้ได้เลยฮะ ราคาก็ไม่แรงฮะแค่ 30M เอง ฝีเท้าก็มีความเร็วก็มีฮะ ยิงปั่นโค้ง ยิงไกลดีหมด ปฏิกิริยาความว่องไวใช้ได้ แต่มงเนี่ยอันนี้ก็แบบ เขาก็ตัวเล็กอ่ะเขาก็หมุนไม่ค่อยได้ ก็ สำหรับในวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ